ขึ้นไปเชียร์เนี่ยบอกว่ารอบละรอบ2 บาท
เดี๋ยวก็ขายเองขายเอง
เอาสลัดท่านใดนะ สานิกชนท่านใดที่
วัยรุ่นท่านใดเอ้าชอบแนวแบบนี้
เป็นงานฝังลูกนิมิต
ใครที่ชอบม้า
นิมิตของเรานี่นะ
มาเลยม้าหมุนของเราจะหมุน
แปะทองกัน
ติ้วติ้วติ้ว
พอลูกนิมิตฝังเสร็จปั๊บนะ
บอกได้เลยจะหมุนติ้วติ้วติ้ว
นะ
สบายเลยนะฮะขึ้นไปรอบละ20 บาทม้าของเราจะหมุน
นิมิตเสร็จแล้ว
ติ้วติ้ว
ญาติโยมจะหมุนติ้วติ้วติ้ว เพื่อจะ ไอ้หนูลูกเบาๆเสียงลูกเบาเสียงนิดนึงลูก กลางดี คนเราได้ทำบุญแล้วจะมีแต่ความสุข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  พอไปงานปิดทองลูกนิมิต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  พอทำเสร็จแล้วเดินออกจากโบสถ์ก็ต้องฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลบอกว่าปิดเอ็กโคไม่รู้เรื่องลูก
ได้ได้ได้ผมปิดเองพ่อ อ่ะเงาะโรงเรียนอยู่ทางบ้านผีสิงเงาะโรงเรียนมา
ทางนี้นะก็เป็นการถวายสังฆทาน
โรงเรียน3
การถวายสังฆทานเนี่ยแล้วก็มีถัง
3 โล 10
มีถังให้ท่านได้ซื้อไปถวายให้
โรงเรียน3 โล 10
ฉะนั้นแล้วญาติโยมทั้งหลาย
เงาะ3 โล
หลวงพ่อ3 องค์10 บาท ซื้อไปเลย เพราะหลวงพ่อวัดนี้นะพอแกะเปลือกครับล่อนพึดล่อนพึดไอ้บ้า
พ่อไม่ไหวเนี่ย
มันไม่ไหวนะตั้งแต่หลวงพ่อล่อนแล้วเนี่ย
บ้านผีสิงของเราสนุกสนานเข้าไปบอกได้เลยมีความตื่นเต้นความน่ากลัว
บุญกุศล
บ้านผีสิง20 บาทหมาหอนเบา
ขอเชิญญาติโยมทั้งหลายเข้าไปในโบสถ์แล้วจะมีแต่ความสุข
20 บาทหมาหอนเบา
ไม่ต้อง20 บาทไม่มีเสียงหมาหอนโยม มีแต่ความสงบความเจริญ หลวงพ่อจะนั่งเบอ หลวงพ่อแก่แล้วก็จะหาวมั่งนะเพราะญาติโยมเยอะเหลือเกิน
รถตายถังมา
หลวงพ่อปีนโบสถ์มา วันละ3 รอบหลวงพ่อปีนโบสถ์
เฮ้ยพี่เท่งมันไม่ไหวเนี่ย
มันไม่ไหวลูกเอ้ย
เฮ้ยพ่อ
ฮะ
ไปหาอะไรทำไปผมอยากให้พ่อไปหาแล้วเพื่อนผมมา